ขออภัยที่มีเสียงพ่อแม่รบกวน สวัสดีครับ นี่คือรีวิวของซีซั่นใหม่ และนี่คือรีวิวของดีนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมในสตรีมของผมนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวของฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดู
เกมแรกคือ BALL X Advert เป็นเอาเฉพาะเกมที่ผมเคยเล่นเท่านั้นนะครับ มาที่เกมแรกที่ผมเคยเล่นคือ Garry's Mod เกมแสงบอสในตำนานของผม รีวิวการเล่นไม่รู้ เกมต่อไป The Sim เกมในตำนานภาคเล่นภาคเมื่อก่อนเล่นภาค2กับภาค3ตอนนี้หัดเล่นภาค4นี่คือการรีวิวสั้นๆแบบคร่าวๆ ก็อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ